พี่น้องสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่ใบกลับมาจากเติมแก๊สนะคะ ทางผ่านทางผ่านเราหรือคือทางผ่านติรถนะคะว้างามหลายงามหลายนะคะ ตอนนี้ขณะนี้นะคะอยู่ที่ Rose Garden นะคะทุกคน บรรยากาศที่ Rose Garden นะคะงามหลายพี่น้องเอ้ยงามงามงามดอกไม้งามนะคะบรรยากาศแดดจ้านะคะเพื่อนอันนี้สีสวยมากนะทุกคนไล่ๆกุหลาบลายลายพี่น้องสวยๆนะสวยสวยทุกดอก สวยทุกดอก สวยทุกสี สวยทุกสายพันธุ์นะเพื่อนสวยทุกสายพันธุ์ ต้นโน้นนะคะสีขาวๆโน้นแจ็คคาเลนด้านะทุกคนแจ็คคาเลนด้าสีขาวนะเพื่อนๆส่วนมากจะเป็นแจ็คคาเลนด้าสีม่วงนะอันนี้สีขาวพี่น้องอุ้ยอันนี้ก็งามโพดนะพี่น้องเบิ้งตูมก็หลายนะคะดอกตูมก็เยอะ วันนี้สิพามาเลาะนะคะเรามาเลาะ Rose Garden กันนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูที่ต้นไม้โน่นด้วยนะกุหลาบสีแดงที่เธอให้ฉันน้องสีขาวก็งาม สีเหลืองก็งามนะคะพี่น้องเอ้ยสีเหลือง ดอกตะมุตะเมะนี่พี่น้องเบิ้งงามงามว่าทำไมมันดอกเล็กพี่น้องแล้วแต่สายพันธุ์นะสีเหลืองบางพันธุ์ก็ดอกใหญ่นะเพื่อนนี่สีขาวงามพี่น้องดอกตูมเยอะเลยพี่น้องสีขาวนี่ดอกตูมเยอะเลยนะพี่น้องเบิ้งนี่เพิ่งบานใหม่ๆพี่น้องดอกตูมเยอะเลยนะเพื่อนเดี๋ยวจะพาไปดูแจ็คคาเลนด้านะทุกคนดอกแจ็คคาเลนด้านะคะ This is a old cemetery นะคะ This is a old cemetery in Maryborough, Queensland นะคะ in Queensland นะคะ Australia นะคะพี่น้องเบิ้งคัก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 อันนี้สีเหลืองพันใหญ่พี่น้องเบิ้งอุ้ยเดี๋ยวสิมาถ่ายรูปพันใหญ่พันใหญ่พี่น้องเดี๋ยวสิมาถ่ายรูปเดี๋ยวสิมาถ่ายรูปให้อยู่พี่น้องเมื่อกี้ที่ถ่ายตรงนั้นน่ะพันเล็กนะพันน้อยพันน้อยพี่น้องนี่ แจ็คคาแรนด้า เขาเขียนว่าแจ็คคาแรนด้านะทุกคน แต่มันไม่เหมือน สีนู่นสีม่วงที่เห็นนู่นคือแจ็คคาแรนด้านะทุกคน แต่ทำไมอันนี้ มันเป็นแบบสีกับลูนะ มันบ่คือกัน พี่น้องแจ็คคาแรนด้าสีขาวนะเพื่อนๆนี่ นี่นะ This is this tree jacaranda นะเพื่อนเนาะชื่อแจ็คคาแรนด้าแต่ว่าเป็นสีขาวพี่น้อง ก็งามอยู่พี่น้องเอ้ยงามอยู่งามอยู่ ถ่ายให้ดูกับบรรยากาศนะคะ Rose Garden นะคะ ที่นี่ควีนสแลนด์นะคะ Beautiful garden, beautiful rose garden, beautiful old cemetery นะจ๊ะพี่น้อง